ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมีเหรียญเสมาสร้างบารมีเจริญพร รุ่นรวยทันใจเจริญพรหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ปีพศสองห้าห้าแปดนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บไว้บูชาและน่าเก็บสะสม พุทธคุณเข้มขลังนะฮะ เดี๋ยวมาดูชมเหรียญด้านในกันนะครับผม ชมเหรียญด้านในกันนะครับ นี่ก็จะเป็นทองแดง เป็นเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดง หน้ากากทองฝาบาทนะครับ ก็ถอดบล็อกเต็มองค์ของปีหนึ่งเก้านะครับผม แต่ว่าเป็นรุ่นที่สวยงามนะฮะ ขอบตัดสวยงามครับผม หมายเลขหนึ่งสี่สามนะฮะ หมายเลขสามหลักหนึ่งสี่สาม แล้วก็จะตอกเลขตรงข้างใต้ศอก ข้างแขนศอกหลวงพ่อนะฮะ แล้วก็ฝั่งขวาด้วย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะมีตอกกำกับไว้หมดเลยนะฮะเนี่ย สองข้างเลย ฝั่งนี้ก็จะตอกโค้ดคูณ ฝั่งโน้นก็หมายเลขสาม เลขสามนะฮะ หนึ่งสี่สามครับผม ก็เรามาชมเหรียญด้านหลังกันนะฮะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าที่ระลึกฉลองอายุ เก้าสิบสอง ปี พระเทพวิทยาคมคูณ วัดบ้านไร่ นครราชสีมา สร้างบารมีเจริญพร สองห้าห้าแปด ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะฮะ เหรียญนี้ เป็นงานหน้ากาก หลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะฮะ เหรียญนี้ หลวงพ่อนั่งเต็มองค์ ออกผิวลุ้งด้วยนะครับเนี่ยสวยงามนะครับเหรียญนี้ ผิวลุ้งสวยงามชัดเจนนะฮะ แท้ทันหลวงพ่อนะครับผม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงพ่อคูณปลุกเสกครับผม ดูลูกตาหลวงพ่อคูณนะฮะ จมูกปาก แววตาหลวงพ่อสวยงามนะครับ หน้ากาก ทองฝาบาท แท้ทัน เหรียญแท้ก็จะมีเส้นขีดตรงฐานหลวงพ่อ ขีดเป็นเส้นนะฮะ ตรงนี้ครับผม ขีดเป็นเส้น ข้างบนเส้นเล็กๆยาวๆ ข้างล่างจะเส้นออกเล็กๆนิดนึง ฝั่ง มีสองฝั่งนะฮะ มีทั้งสองฝั่งเลย ก็ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ๆทุกท่านได้ชมอีก ครับผม สวัสดีครับ